สวัสดีครับ ผมบุญญภูสิริปัญญาวุฒิ เป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัย Ramkhamhaeng สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ผลงานที่นำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนวิชา CPE 2222 หลักการเขียนโปรแกรม Principle of Programming ผลงานของผมเป็นการพัฒนาโปรแกรมแปลภาษามือแบบเรียลไทม์ โดยโปรแกรมจะรับภาพเคลื่อนไหวจากกล้องที่ติดตั้งอยู่บนคอมพิวเตอร์ และทำการวิเคราะห์ท่าทางของมือ เพื่อแปลเป็นตัวอักษรภาษาไทยได้ โปรแกรมนี้ถูกพัฒนาด้วยภาษา Python และนำโมดูล OpenCV MediaPipe Pickle Pillow และ NumPy มาประยุกต์ใช้ เพื่อพัฒนาโปรแกรมแปลภาษามือ โดยโปรแกรมจะตรวจจับปลายนิ้ว ข้อนิ้วและข้อมือรวมทั้งหมด 21 จุดบนมือ แล้วทำการประมวลผลว่าลักษณะของจุดนั้นหมายถึงตัวอักษรอะไรในภาษาไทย เดี๋ยวเรามาดูการทำงานจริงกัน ตอนนี้เราจะมาทำท่ามือรูปแบบต่างๆ สังเกตได้ว่าที่หน้าจอ โปรแกรมจะตรวจจับจุดทั้ง 21 จุด และแปลเป็นตัวอักษรภาษาไทยทันที เช่น ดอเด็ก กอไก่ วอแหวน บอใบไม้ ฟอฟัน สอเสือ ยอยักษ์ หอหีบ พอพาน เมื่อผมเปลี่ยนท่ามือ โปรแกรมก็สามารถแปลได้ต่อเนื่องและตอบสนองแบบเรียลไทม์ครับ โดยสรุปแล้ว โปรแกรมนี้สามารถช่วยให้การแปลภาษามือ เป็นตัวอักษรไทยทำได้อย่างรวดเร็ว โปรเจกต์นี้ทำให้ผมได้เรียนรู้การใช้โมดูล Python หลายตัวในการพัฒนาโปรแกรมจริง ทั้งการทำงานกับภาพและการประมวลผลแบบเรียลไทม์ หวังว่าโปรเจกต์นี้จะมีประโยชน์ และสามารถต่อยอดไปสู่ระบบแปลภาษามือที่สมบูรณ์มากขึ้นได้ในอนาคตครับ ขอบคุณครับ